สวัสดีครับผมวันนี้ผมพ่อควานของพังน้องอายนะครับ ก็จะพามาตัด ต้นข้าวนะครับ ตอนนี้ฝนก็ไม่ตกมาหลายอาทิตย์นะครับ ทำให้หญ้าขึ้นแทนข้าวนะครับ ครับ
ก็ หน้าที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นนาทั้งหมดห้าไร่นะครับ ก็มีแต่หญ้าขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ผมก็จะตัดไปให้น้องอายแล้วก็ให้วัวได้กินด้วยนะครับ เราไปพี่วะ เว้ย บัดมาหน้าพื้น
เออแต่คือพื้นก็ต้องตบ
ใช่พื้น
นะแม่ ดูได้ไหม
ทำอะไรเนี่ยปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะ
เนี่ย ของได้นี่
ฮะ
ของได้
ฟังกับรัฐ
แม่ตอนเราแม่ขึ้นกันแม่มากันแน่แน่บ่เบื่อ
ฮะ แม่นบ่
เออ
คือนอก แต่งรถ
เรื่องรถ
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ ตัดแทนนะครับเดี๋ยว
เออ นะเร่งทางอะไร เร่งสุกกำลังเลยตอนนี้ แล้วก็ หลังจากที่ฝนไม่ตกมา หลายอาทิตย์ครับก็ทำให้น้ำแห้งครับ หญ้าก็ขึ้นแทนข้าวครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็ ก็จะตัดไปให้ช้างแล้วก็วัวได้กินด้วยนะครับ หลังจากตัด หญ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเอาไปให้น้องอายนะครับนี่ก็ผูกน้องอายไว้ข้างในนะครับ พ่อควานก็ เอาไอ้ใบข้าวครับไปให้ น้องอายครับ ก็ทำบ้านยังไม่เสร็จครับ ก็ยังขาดอยู่ที่สันไทยนะครับ ก็เลยเอาน้องมาผูกไว้ที่นี่ก่อนนะครับ นี่ครับก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่ครับ ก็ เป็นที่ของวัดป่าเจียงนะครับ จะเป็นป่าไผ่แล้วก็ต้นไม้หลายๆชนิดนะครับ ครับน้องอายก็ เมื่อกี้ก็เอามาเทรอบหนึ่งแล้วนะครับ น้องอายก็กินดี นะครับ ก็เป็นใบข้าวผสม กับ หญ้านะครับ นะครับ น้องอายเฮ้าพี่ปะแม่มา ก็จะเทให้น้องสามถุงครับ แล้วตอนเที่ยงก็เอามาเอาให้ใหม่นะครับ รู้สึกว่าน้องอายจะชอบครับ ก็ฟ้าคำใหญ่เลยนะครับ ดูน้องเขากินนะครับ ดูมีความสุขครับเห็นน้องอายกินดีก็ผมพ่อควานก็มีความสุขด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก็คงจะมีความสุขกับน้องนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะพาไปที่ทำบ้านให้กับพังอายครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะพามาดูที่ทำบ้านให้กับพังน้องอายครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับครับก็ก็เสร็จแล้วนะครับขึ้นโครงครับก็ยังขาดอยู่ที่สันไทยนะครับ ก็อีกนิดหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับก็จะต่อเทิบไปด้วยครับไว้ให้พ่อควานและก็ลูกควานมานอนเฝ้าน้องอยู่ที่นี่นะครับครับก็จะต่อออกมาครับทุกวันทุกวันพ่อควานกับลูกควานก็มานอนพักที่นี่ครับก็จะไปเก็บของนะครับนี่ครับก็จะนอนกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็ใช้พลังงานไฟเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหลังจากทำบ้านให้กับพังน้องอายเสร็จผมพ่อควานก็จะได้ปลูกหญ้าต่อเลยนะครับนะครับไว้ปลูกให้กับพังน้องอายนะครับก็ ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับน้ำก็ไม่มีนะครับพอแห้งนะครับ ทำให้หญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับ ทั้งที่นาแล้วก็ ที่ไม่ได้ทำนาครับครับพอขึ้น กันเยอะทีเดียวเลยครับ ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใด คุณพ่อคุณแม่คุณพี่ คุณน้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ดูอยู่ก็ แวะมาป้อนผลไม้ หวานๆสมทบทุน สร้างบ้านให้กับพังน้องอายได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่ที่ สันไทยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผมพ่อควานก็ ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม พังน้องอาย Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ